ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่แปดร้อยแปดสิบเอ็ด ตื่นตระหนก ตอนที่สี่ มีสี่คนที่เข้ามาในสิบอันดับแรก ซึ่งพวกเขาได้ประกาศยอมแพ้ไป ไม่ใช่เพราะพวกเขาขี้ขลาดหรอกนะ แต่เพราะระดับพลังที่ห่างชั้นกันเกินไป ถึงแม้พวกเขาจะขึ้นประลองต่อหน้าสัตว์ประหลาดทั้งหกคนของสำนักศึกษาเฟิงหัว พวกเขาก็พ่ายแพ้ยับเยินอยู่ดี แทนที่จะทำให้ตัวเองต้องอับอาย พวกเขาก็เลือกยอมรับอันดับที่ต่ำกว่า แล้วถอนตัวออกจากการประลองซะตั้งแต่ต้น การประลองสิบอันดับแรกที่น่าเป็นที่สนใจมากที่สุด ได้กลายเป็นการประลองที่ไม่น่าตื่นเต้นและน่าเบื่อเอามากๆ หลังจากผู้เข้าแข่งขันคนอื่นถอนตัวไป ก็เหลือแต่ผู้เข้าแข่งขันของสำนักศึกษาเฟิงหัวเท่านั้น อูเสือกับคนอื่นๆก็ไม่สู้กันให้เสียเวลา พวกเขาแค่โผล่หน้าไปขึ้นเวที เพียงเพื่อจะยกมือประกาศยอมแพ้ และทำการดันฟ้านจั่วขึ้นสู่อันดับหนึ่งของศึกประลองวิญญาณ สำหรับฟ้านจั่วเองนั้น การถูกดันขึ้นสู่อันดับหนึ่งแบบนี้ เขาไม่รู้สึกถึงชัยชนะเลยสักนิด แต่เขาก็รู้แก่ใจดีว่า อูเสือกับคนอื่นๆทำเช่นนี้ก็เพราะเหตุผลเดียวกันเท่านั้น นั่นก็คือเขาแซ่ฟ้านนั่นเอง การที่คนของตระกูลฟ้านได้อันดับสูงสุดในศึกประลองวิญญาณนั้น สำหรับฟ้านฉีและสำนักศึกษาเฟิงหัวแล้ว มันเป็นสิ่งที่จะเสริมสร้างความมั่นใจให้กับผู้คนได้ หลังจากศึกประลองวิญญาณจบลง ฟ้านฉีก็ดื่มจนเมาไม้ตั้งแต่เที่ยง เขาถูกฟ้านจั่วแบกกลับเข้าห้องไปพักผ่อน พร้อมด้วยรอยยิ้มเต็มใบหน้า ตามกำหนดการของศึกประลองวิญญาณ หลังจากการประลองรอบสิบอันดับแรกจบลง จักรพรรดิแห่งแคว้นหยานจะเชิญผู้ชนะสิบอันดับแรกเข้าร่วมงานเลี้ยง ปีนี้ก็เช่นกัน ในวันที่สองหลังจบศึกประลองวิญญาณ อูเสวียกับคนอื่นๆก็ได้รับพระราชโองการ เชิญพวกเขาให้เดินทางไปร่วมงานเลี้ยงที่วังหลวง เล่ยเฉินเองก็ส่งของขวัญแสดงความยินดีให้กับพวกเขาด้วย และบอกว่าเขาจะไปฉลองกับทุกคนอีกครั้งที่งานเลี้ยงคืนนั้น ข้ากล้าสาบานว่าองค์จักรพรรดิน่ะจะต้องร่างราชโองการอันนี้ไปพร้อมกับกระอักเลือดไปแน่ๆ <laughs> เชียวชูพูดขึ้นพร้อมกับพลิกม้วนกระดาษไปมาอยู่หลายรอบเพื่อตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วก็หัวเราะขึ้นมาเสียงดังลั่นไม่หยุดหย่อน เยี่ยฉาก็ได้ข่าวมาจากในวังว่าจักรพรรดิตั้งใจที่จะก่อเรื่องอีกรอบในระหว่างการประลองสิบอันดับแรกแต่ใครจะไปคิดว่าอูเสือกับคนอื่นๆจะจบการแข่งขันที่น่าตื่นเต้นเร้าใจที่สุดลงในเวลาไม่ถึงครึ่งวัน คนขององค์จักรพรรดิที่เพิ่งจะเตรียมตัวทำตามแผนก็พบว่าการแข่งขันได้จบลงแล้ว นั่นจึงทำให้องค์จักรพรรดิไม่สามารถระบายความโกรธที่จุกอกอยู่ออกมาได้ และทำให้เขายิ่งโมโหหนักเข้าไปอีก มันคงยากสำหรับองค์จักรพรรดิจริงๆสินะ เขาคงไม่อยากเจอพวกเราเลยสักนิด ฮะ แต่ก็ต้องจำใจเชิญพวกเราไป เฟยหยานพูดยิ้มยิ้ม แผนที่องค์จักรพรรดิคิดขึ้นมา คงพังไม่เป็นท่า ก่อนจะได้เริ่มสร้างความวุ่นวายขึ้นในรอบตัดสินสิบอันดับแรกซะอีก ใครๆก็เห็นว่า พวกเราสนิทสนมกับเล่ยเฉินที่สุด ซึ่งตามกำหนดการ พวกเราจะต้องกลับสำนักศึกษาการหลังจากศึกประลองวิญญาณจบลง ซึ่งองค์จักรพรรดิจะไม่มีโอกาสชิงตัวพวกเราเลย ได้แต่เฝ้ามองความสัมพันธ์ในฐานะพันธมิตรระหว่างเล่ยเฉินกับพวกเราเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่มีปัญญาทำอะไรได้ เขาจะต้องรู้สึกอึดอัดคับข้องใจมากขนาดไหนกันนะ มา คืนนี้ข้าขอดื่มอวยพรให้เล่ยเฉินอีกหลายๆรอบ ต่อหน้าต่อตาองค์จักรพรรดิเลย เชียวชูพูดขึ้น พร้อมกับดวงตาที่ส่องประกายชั่วร้าย อืม ต้องดื่มอวยพรอยู่แล้วสิ จะยิ่งสมบูรณ์แบบ ถ้าเป็นการคล้องแขนดื่มอวยพรงานแต่ง ข้าว่าเจ้าเป็นคนที่เหมาะที่สุดเลยล่ะ เฟยหยานพูดพร้อมกับกระพริบตาปิบๆใส่เชียวชู เชียวชูถึงกับหยุดหัวเราะ แล้วคว้าเอาแจกันขึ้นมาเคว้งใส่เฟยหยาน ซึ่งเขาก็รับไว้ได้อย่างง่ายดาย เฮ้อ ข้าไม่สนใจหรอกว่าองค์จักรพรรดิจะรู้สึกยังไง ที่ข้าอยากรู้มากกว่าก็คือ น้องอูเสวยคิดจะทำยังไงต่อไป พวกเราไม่มีโอกาสเข้าวังหลวงมากนักหรอกนะ ถ้าคืนนี้ไม่สามารถลงมือได้ เราจะต้องหาข้ออ้างอยู่ในเมืองต่อ และพยายามหาทางเข้าวัง เพื่อค้นหาแผนที่ผ่านทางเล่ยเฉินต่อไป ฟานจั่วพูด พร้อมกับเอามือจับคางตัวเอง และมองไปยังอูเสวีย อูเสวียก็ตอบว่า คืนนี้เราจะลองดูยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ แปดร้อยแปดสิบสอง งานเลี้ยงในวัง ตอนที่หนึ่งตกกลางคืน เมืองหลวงของแคว้นหยานสว่างไสวด้วยโคมไฟจำนวนนับไม่ถ้วน แสงไฟล้านลานตาส่องสว่างขับไล่ความมืดที่ปกคลุมเมืองให้ออกไป รถม้าของสำนักศึกษาเฟิงหัวสองคัน เคลื่อนที่ออกจากตำหนักเซียนไปยังประตูวังหลวงอย่างช้าๆ ขณะที่เคลื่อนผ่านถนน มีผู้เยาว์มากมายจากสำนักศึกษาต่างๆ ที่ยังไม่ออกจากเมือง หยุดดูพวกเขาผ่านไป ซึ่งก่อนที่ศึกประลองวิญญาณจะเริ่มขึ้นนั้น ไม่มีใครคิดว่าสำนักศึกษาเฟิงหัวที่ดูเหมือนตกอยู่ในภาวะย่ำแย่ จะแสดงความแข็งแกร่งในศึกประลองวิญญาณปีนี้ได้อย่างน่าตกใจ อีกอย่าง ชื่อเสียงของสำนักศึกษาเฟิงหัวตอนนี้ ยิ่งเพิ่มขึ้นมาจนทุกคนรู้สึกว่า พวกเขาอาจจะเหนือกว่าสำนักศึกษาธงศึก และสำนักศึกษาผู้พิชิตมังกรซะอีก ถึงขั้นว่าอยู่ในตำแหน่งสูงสุดของสำนักศึกษาทั้งหมดเลย วังหลวงตอนนี้เต็มไปด้วยโคมไฟและธงหลากสี เพื่อต้อนรับผู้ที่มีพรสวรรค์ที่โดดเด่นเหนือคนอื่นๆ ในศึกประลองวิญญาณปีนี้รวมทั้งสิ้นสิบคน ในทุกๆที่ประดับประดาไปด้วยของตกแต่งเฉลิมฉลอง รถม้าจากสำนักศึกษาอื่นๆ หยุดอยู่ตรงหน้าประตูวัง โดยในสิบอันดับแรก นอกจากสำนักศึกษาเฟิงหัวที่ได้ไปหกตำแหน่งแล้ว สำนักศึกษาธงศึก และสำนักศึกษาผู้พิชิตมังกร ก็ได้ไปสำนักละสองตำแหน่ง ผู้เยาว์ทั้งสิบคนตอนนี้มาถึงประตูวังเกือบพร้อมกันแล้ว ศิษย์ทั้งสี่คนจากสำนักศึกษาธงศึก และสำนักศึกษาผู้พิชิตมังกร สวมใส่เสื้อผ้าหรูหรา เห็นได้อย่างชัดเจนว่าแต่งตัวมาอย่างพิถีพิถัน ทุกคนยืนอยู่ใต้ท้องฟ้ายามค่ำคืน พร้อมกับแหงนหน้ามองประตูวังที่ตั้งตระหง่านด้วยแววตาตกตะลึง ส่วนอีกหกคน อูเสวียกับพรรคพวก ยังคงสวมใส่เครื่องแบบสำนักศึกษาเฟิงหัว ราวกับว่าพวกเขาไม่มีชุดอื่นนอกจากชุดเหล่านี้ แต่เมื่อพวกเขาทั้งหกคนปรากฏตัว ท่าทีของสำนักศึกษาธงศึก และสำนักศึกษาผู้พิชิตมังกร ก็อ่อนลงทันที ความหยิ่งยโสของพวกเขาหายไปอย่างรวดเร็ว นั่นก็เพราะว่าความแข็งแกร่งของทั้งหกคนนั้น คือเครื่องสวมใส่ที่ดีที่สุด โดยไม่จำเป็นต้องประดับประดาอะไรให้มากความ พวกเขาถูกมองเป็นสัตว์ประหลาดไร้ผู้ต้านทานไปแล้ว จากนั้นขันทีน้อยในวังก็นำคนทั้งสิบเข้าไปข้างใน แคว้นหยานสมกับเป็นแคว้นที่เจริญรุ่งเรืองที่สุดจริงๆ การประดับตกแต่งภายในทุกส่วนดูหรูหราและยิ่งใหญ่ แม้ว่าผู้เยาว์ทั้งสี่คนจากสำนักศึกษาธงศึก และสำนักศึกษาผู้พิชิตมังกร จะพยายามซ่อนความตื่นเต้นไว้มากแค่ไหนก็ตาม แต่ว่าแววตาของพวกเขาก็ลุกวาวเป็นประกายอยู่ตลอดเวลา ตรงกันข้ามกับอูเสวียและเพื่อนๆของนางที่ยังคงสงบนิ่ง แน่นอนว่าอูเสวียเป็นถึงคุณหนูของวังหลิน นางไม่ใช่คนแปลกหน้าของวัง วังหลวงของแคว้นฉีก็คือสวนหลังบ้านของนางที่จะไปจะมาเมื่อไหร่ก็ได้ที่ต้องการ ส่วนเชียวชูกับคนอื่นๆ ถึงจะอยู่อย่างยากจนข้นแค้นมานานนั้น แต่ว่าในตอนเด็กๆพวกเขาก็อยู่ในสิบสองวิหาร ซึ่งความหรูหราของอาณาจักรกลางเป็นสิ่งที่อาณาจักรล่างแห่งนี้ยากจะเทียบเคียงได้ หลังจากเดินทางมาเกือบครึ่งวัน ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงงานเลี้ยง ในห้องโถงนั้นที่นั่งของพวกเขาถูกจัดเอาไว้แล้ว ซึ่งพวกเขาไม่ได้มาถึงตั้งแต่แรกๆ จึงมีคนนั่งรอพวกเขาอยู่บ้างแล้วนั่นเอง องค์ชายทั้งสี่ของแคว้นหยานก็อยู่ที่นี่กันหมด นอกจากนั้นก็มีคนจากเมืองพันอสูร ซึ่งประกอบไปด้วยเซียงป้า เฟิงเย่หยาง ชิงหยู และฉูหลิงเย่ ที่พากันนั่งหลังตรงอย่างเป็นทางการอยู่ในที่ของตัวเอง เซียงป้าเคยเจออูเสวียครั้งหนึ่ง ในวันที่พวกเขาไปเอาตัวอูเสวียออกจากคุก และตอนนี้เขาก็มองอูเสวียเป็นผู้เยาว์บอบบางที่ได้รับความอยุติธรรมอย่างไม่สมควร เมื่อเสียงป้าเห็นอูเสวียเข้ามาในงาน เขาก็พยักหน้าให้พร้อมกับรอยยิ้มบนใบหน้า ส่วนชูหลิงเย่นั้นก็มองอูเสวียด้วยสีหน้าละอายใจ นางยิ้มให้แค่แวบเดียว ก่อนจะก้มหน้าลงไม่กล้ามองอูเสวียอีก อูเสวียกับคนอื่นๆก็นั่งลงในที่ของตัวเอง เสียงดนตรีอันไพเราะดังไปทั่ววัง ข้ารับใช้ในวังก็นำผลไม้และสุรามาให้พวกเขา ทุกคนดื่มด่ำกับช่วงเวลานี้อย่างเงียบๆ รอคอยให้งานเลี้ยงเริ่มขึ้น เล่ยเฉินก็มองไปยังอูเสวีย รอยยิ้มกว้างของเขาแสดงให้เห็นว่าเขายินดีมากแค่ไหน เล่ยเฉินรู้ดีว่าเล่ยฟานที่นั่งอยู่ข้างๆเขาตอนนี้กำลังทุรนทุรายด้วยความอิจฉา รอยยิ้มกว้างของเขานั้นยิ่งทำให้เล่ยฟานเกรี้ยวกราดหนักขึ้นกว่าเดิม มือที่ซ่อนอยู่ใต้โต๊ะของเล่ยฟานก็กำลังขูดโต๊ะจนเป็นรอยนับไม่ถ้วนแล้ว